แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็ม ที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
การนำเสนอผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน สถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ความสอดคล้อง กระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นดำเนินการตามภารกิจหลัก ตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพคนให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ และจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการ หรือเกี่ยวเนื่องกับพระราชวงศ์ ที่มาและความสำคัญของผลงาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง หมายถึง สถานศึกษาที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการจัดการบริหารสถานศึกษา และจัดการศึกษาในสถานศึกษาในทุกมิติ รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ให้เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิด หลักปฏิบัติ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บ่มเพาะอุปนิสัย และคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และสืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาในทุกระดับ เพื่อให้ผู้บริหารองค์กร ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และนักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดการตระหนักและฝังรากลึกภายในตนเอง และผู้อื่นอย่างยั่งยืนตลอดไป ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ของงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา ภายใต้การบริหารงานของ นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา นำหลักการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ มาขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา สู่การปฏิบัติของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จนสามารถนำมาจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้บริหาร บุคลากร ผู้เรียน และภาคีเครือข่าย ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ สถานศึกษามีฐานการเรียนรู้ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาอื่น เข้ามาศึกษาดูงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา และภาคีเครือข่าย สามารถเป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ในสถานศึกษาเป็นอย่างดี มีคุณภาพและยั่งยืน ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา สามารถเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา สามารถขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษาและชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง โดยจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคณะศึกษาดูงาน จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพิบูลมังสาหาร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นวิทยากรโครงการอบรมการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร จำนวน สิบเอ็ด แห่ง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนสถานศึกษาทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง เข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาได้เป็นอย่างดี ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ การเผยแพร่ผลงาน เผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage สกร.อำเภอพนา วีดิทัศน์ YouTube การเผยแพร่นวัตกรรม คู่มือการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ในสถานศึกษา แบบ คิว อาร์ Code ฐานการเรียนรู้ สวนใฝ่รู้สู่ความพอเพียง ฐานการเรียนรู้ สาธารณสุขข้างบ้าน ฐานการเรียนรู้ ตลาดสดข้างเฮือน ฐานการเรียนรู้ พลิกฟ้าพลิกดิน ฐานการเรียนรู้ ผักคอนโด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์